อาหารเย็นมาอีกแล้วกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู
เตี๋ยวลูกชิ้นหมูทุกคนไปจ่ายตลาดมาก็เลยแบบรีบทำแบบเมนูนี้ง่ายง่ายสุดแล้วเพราะเป็น <laughs> ลูกชิ้นเราก็มีแล้วเนาะนี่เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคนจ้าก็ ลูกชิ้นหมูเราทำเองใครที่เห็นเราทำบ่อยๆเนาะ ก็ได้แล้ว
ส่วนมาตรงนี้ต้มเส้น
ต้มเส้น ต้มไป คือ เท่าไหร่อะยอง
ฮะ
เท่าไหร่อะ
หก
หกเลยเหรอ มีผัก ถั่วงอกนะทุกคน
อืม
ก็ สลัด <laughs> จะใส่เฉยๆทุกคนเอ้ย มากเอาน้อยบอกนะ ฝนมันตกอ่ะทุกคนอยากกินแบบซุปๆหน่อยอ่ะ เส้นเนี้ยกินอ่ะเบาท้องดีนะ
อืม
ปรุงตามชอบมีอะไรก็ใส่ไปไม่ชอบอันไหนก็ไม่ต้องใส่ง่ายดีน้ำปลาก็ไม่เอาออกให้แม่พริกไทยป่น ย่านพริกสันบ่ยงเอ้ย ปรุงให้มันแสบแน่ของเจ้าของนั่น เดี๋ยวไปชิม ของคนอื่นแล้วก็บอกว่าอร่อยแต่ของตัวเองนะไม่อร่อย
อืม
คักแน่ เดี๋ยวเพิ่นปรุงกันจ้ะ กี่ลูกเนี่ย กี่ลูกก็เอาวันนี้มีแต่ ลูกชิ้นจ้ะกินไป แบบ รีบเร่งอะทุกคน
Perfect.
เสร็จเรียบร้อยจ้าลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเนาะทุกคนง่ายๆไปเลยวันนี้ไปกินข้าวแลงกันจ้า คนก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วทุกคน
กินไป
Vilken färg var det på gränsen där?
อืม อืม ถอน ถอนถอน
Åh, vad bra. Mm.
กินพักไปก่อน วันไหนรู้สึกดีขึ้นเอาค่อยกิน แต่ก็ไม่ได้ไอนี่ ใช่ไหมเป็นแค่หวัดเฉยๆใช่ไหมอืม
อืมปรุงได้ดีมาก
อืม
ก็ไม่มีใครกินซุปของผมได้
ปรุงคนเดียวก็กินคนเดียวสิ วันนี้ชิมของใครไม่ได้เพราะว่าแมทธิวเป็นหวัด หวัดมันติดกันง่าย
อืมอืมอืม
กินชามใครชามมัน โอ้สดชื่นมากเลย
อืม
ซุปแบบว่าอร่อยอ่ะ
อืม
เห็ดหาหาหมัวหมัวไปกระแสบซูๆ <laughs> พี่น้อง
My soup was perfect because I put in exact what I needed. But maybe a little too much.
อืม
วันแรกเปิดเทอม
อืม
เดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่อยากตื่น
พรุ่งนี้แมทธิวไปโรงเรียน อาทิตย์ที่สาม โอ้อาทิตย์ที่
ดูเสื้อสินะ
ที่รีบอก
ใส่เสื้อสีขาวเออผมก็ใส่เสื้อสีขาว
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรหรอกใส่เสื้อสีอะไรมันก็กระเด็นเหมือนเดิมนั่นแหละแต่พูดถึงว่าสีอ่ะสีแบบเนี้ยกินก๋วยเตี๋ยวมันติด
อืม
อาทิตย์ที่3อะไรไปได้อาทิตย์ที่2ไม่สบายแล้วกลับบ้านเร็ว
อืม
แล้วพรุ่งนี้อ่ะจะเอาไปหวัดไปติดเพื่อนหรือเปล่า
ถ้าสบายดีก็ไป
มันไม่ได้สบายดีครับ พรุ่งนี้ไม่ได้สบายพรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นั่นไง ไหมล่ะ
ไม่ดีหรอก
ไม่เป็นไรอะไปก็ไปเถอะโรงเรียนนะ
อืม จริงๆถ้าจะกินลูกชิ้นก็ต้องโชคดี วันนี้ไม่สบายก็กินคนเดียว
แม่ลืมเช็คลูกชิ้นทุกคน ว่าวันนี้ว่าไปจ่ายตลาดแล้วไม่ได้เตรียมพร้อมในการทำอาหารมื้อเย็นใช่ไหมทุกคน เสร็จแล้วเนี่ย มาค้นหาลูกชิ้นใหญ่เลยว่า เอ้าทำไมไม่เห็นลูกชิ้น <laughs> อ่ะพอดีเหลือ1ถุงหาไปหามาเหลือ1ถุงไอเราก็ไม่ได้ดูเพราะว่าถ้าหมดอย่างนี้แล้วก็คือต้องทำไว้เลยไงทุกคน
แซ่บดีที่แม่ทำ
สรุปลูกชิ้นอยู่ในหม้อ ตักแบ่งกันจนหมดนะทุกคน ได้คนละ7ลูก6ลูก อเล็กแมทธิวได้6ลูก
ที่ได้หก
อร่อยลูกชิ้นแม่อร่อย ใส่พริกช้อนชา กระเพ็ดกันยังอยู่พี่น้อง <laughs> อเล็กปรุงใส่อะไรมั่ง
ทุกอย่างไม่ได้ไม่มีน้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาล
แล้วก็ไม่ใส่ อันนี้ที่ไม่ใส่ตู้เย็น เครื่องช่าย
อ๋อต้องใส่ไม่มีใครใส่มีแม่ใส่คนเดียว
อืมใช่
ปรุงเหมือนเดิมเหรอไม่ใส่น้ำตาล
อืม
แซ่บแซ่บบ่
มันแซ่บ
ขอลูกชิ้นอีกลูก
Mm-hmm.
Oj.
ลุย
อยากจะบอกว่าของไอ้มหาวิทยาลัยของอเล็กอะ ยังได้รับเงินแบบสนับสนุนการเรียนอยู่นะทุกคนหมายถึงรัฐบาลเขายังจ่ายอยู่เนาะ ก็คือใครที่จบม.6 แล้วไม่ไปต่ออย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เงินสนับสนุนแล้วถ้าใครต่อมหาวิทยาลัยเลยก็คือได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาล เป็นเงินกินเปล่าทุกคนอันนี้ไม่ต้องคืน
Mm.
เสร็จแล้ว ก็มีเงินแบบกู้ยืม เหมือนกยศบ้านเราอะทุกคน
Mm.
กู้ยืม ว่านักเรียนอะ จะกู้ยืมเท่าไหร่รายปีเนาะอย่างเนาะเป็นปีใช่ไหมเออถ้าอเล็กอยากจะกู้ก็อเล็กก็กู้ได้
Mm.
แต่ว่าเงินสนับสนุนก็ให้เป็นอาทิตย์ไหมเดน บิลด็อก
Jag vet inte.
เป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนน่าจะเป็นอาทิตย์เนาะ
Jag vet inte.
ไอ bidrag น่ะ
Ja, jag vet inte. Jag vet inte om det är månaden eller.
เหรอเป็นเดือนหรือว่าเป็นอาทิตย์ก็ดูว่าเขาจะจ่ายยังไง อันนี้เป็นเงินกินเปล่าที่ ทุกคนที่ไปเรียนต่ออย่างเงี้ยเขาก็จะได้จนจบนู่นน่ะ จนนั้นเล็กจบอ่ะ แต่ถ้าเล็กอยากจะกู้ตามที่บอกจ้ะอยากจะกู้ก็สามารถกู้ได้ แล้วแต่อเล็กเลยว่าอยากจะกู้หรือเปล่าเพราะว่า หลังจากที่อเล็กเรียน5 ปีใช่ไหมทุกคนหลังจากที่ถ้าสมมติว่าอเล็กกู้เงิน เพื่อการศึกษาเนี่ยเหมือนกยศตามที่บอก หลังจากจบ5 ปี หลังจาก6 เดือนที่จบใช่ไหมอเล็กต้องคืนเขาใช่ไหม
Jag tror det. Va?
เขาเขียนไว้หรือ เปล่าเขาเขียนไว้หรือเปล่าเออเขาเขียนไว้อย่างนั้นว่าหลังจากจบ6
Jag tror det.
เดือน ก็คือต้องเขาต้องไอ้คืนเงินเขาแล้วว่าเออเราทำงานได้ประมาณนี้เราต้องคืนเขาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้น ถ้าเล็กจะกู้ก็แล้วแต่ถ้าไม่กู้ก็ไม่เป็นไรเออนั่นแหละ เว้าสู่ฟังจ้ะ ก็นั่นแหละตามที่บอกเงินสนับสนุนก็ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงม.6 เสร็จแล้วใครจะต่อหรือไม่ต่อใครไม่ต่อก็ไม่ได้เงินสนับสนุนใครต่อก็ยังได้เงินสนับสนุนอยู่เออนั่นแหละทุกคน สวีเดนก็จะประมาณนี้แล้วก็มหาวิทยาลัยเรียนฟรีนะทุกคนไม่เสียค่าเทอมเนาะเออนั่นแหละ วันนี้ไม่ได้กินน้ำเลยเหรอ ไม่ใช่
Det var en sked i det glaset.
Ja, det är min.
Ja.
En grön sked.
Ja, jag tror det.
Ja, det är min.
อย่าบอกว่าทั้งวันไม่ได้กินน้ำบักเงกชิลงหัวด้วยแมทกางเกงเนี่ยมันรุดดากแล้วนั่นนะ
Ja, jag drar ner.
เอาคืน
Nej.
Fy fan stor.
อืม อืม
เอาเป็นบ้า
แม่บอกว่าแม่ไม่เอาก็ไม่ต้องมอง
ไม่ได้เอา จะทุกคนอิ่มแล้ววันนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยใช้ได้เลยจ้ะทุกคนจ้านั่นนะ อิ่มแล้วก็
อร่อย Yeah. Very good.
เหมือนทุกคน
อร่อยมาก
ไปหาล้างถ้วยล้างชามเบิ้งมันติดเสือหัน
จะเห็น ว้าว โอเคไม่ต้องมองเสื้อ
หมดหรือยัง
เหมือน
ปาดนมแก้วนั่น คือใหญ่แท้แมท คักแน่โอเคจ้ะทุกคนฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าได้พ้อกันใหม่เนาะจ้ะสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
Bye bye.